กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะท่านครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องแพทย์ธรรมทั่วโลกค่ะ ชื่อแบมมุกแสงธรรมรู้แก่นศิลป์ค่ะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนีค่ะ ขอบพระคุณครูเอค่ะที่ให้โอกาส <laughs> ค่ะ ก็มีประสบการณ์ที่น่าประทับใจอยู่ค่ะ <laughs> คือโดน ไม่ทราบว่าตัวอะไรกัดนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราไปช่วยทำแปลงนาเนาะ แล้วก็ด้วยความที่เราอยากจะเดินเท้าเปล่า แล้วก็ มั่นใจนะคะ ว่าจะไม่จะไม่จะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าก็ก็เจอตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ก็คือคันเป็นผื่นแดงทั้งทั้งกลุ่มเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแบมคนเดียวนะคะ <laughs> ที่ไปไปทีมมาทั้งทั้งทีมเลยนะคะ ก็คันนะคะ มีอาการคัน ทีนี้คือด้วยด้วยความที่ตัวเองก็ก็วางใจเรื่องของอาการคันได้เยอะ ก็ก็ไม่รู้สึกคัน เท่าไหร่ แต่พอเพื่อนเกาเราก็คัน คือพลังเหนียวนำนะ เพื่อนคันเราก็คัน เราเราตอนแรกเราไม่คันทำไมพอเพื่อนคันเราคันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ได้เกาแล้วก็คันไปด้วยกันนะคะ <laughs> พลังเหนียวนำของคันนี้มันก็ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ก็เห็นตรงนั้น ทีนี้ก็ก็ได้ท่านอาจารย์ก็แนะนำให้ให้ใช้กับกล้วยเนาะเอ่อมาแปะแล้วก็เอ่อหรือว่าหญ้าดาวดอยเนี่ยขยี้มาก็ก็ทุเลาได้นะคะ ก็ ก็ดีขึ้นเลยนะคะได้ที่ได้ทำตามนะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือวางใจ เอาเรากลับมาที่เรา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 หลงไปกับเพื่อนแล้ว <laughs> เราหลงไปคันกับเพื่อนแล้วตอนแรกเราอยู่ของเราเราไม่คันแล้วเราค่อยค่อยคือเราเรามีสภาวะที่ว่า อาการคันของเรานี่จะมีมีเป็นเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ที่เราก็วางใจของเราได้แล้วพอไปเจอเพื่อนคันเราก็เอาโรคของเราก็กำเริบไปด้วยนะ <laughs> โรคคันเจอพลังเหนียวนำค่ะ ก็เลยก็เลยต้องกลับมาตั้งหลักของเราใหม่อย่างเงี้ยค่ะคือเรามาอยู่กับมามาตั้งมั่นของเราดีกว่าเราจะไม่คันตามเพื่อนแล้ว <laughs> ค่ะ
อาการอาการอย่างที่พี่แบมเป็นนะคะเอเอก็เป็นค่ะคือใครโดนยุงกัดหรือเขาบอกเห็นมดนะคะแค่เห็นมดเดินผ่านน่ะรู้สึกรีบสำรวจตัวเอ๊ะทำไมฉันรู้สึกเหมือนจะคันคันนิดนิดอ่ะไม่รู้จะเป็นคล้ายๆกันไหม <laughs> พี่ล่าค่ะนี่พี่ล่าก็เป็นไหมคะ
จ้ะ การ
มี
ค่ะในส่วนตรงนี้ขอ
มีพี่น้องค่ะ ส่งการบ้านใช่ไหมคะเชิญค่ะน้องแบม
ค่ะค่ะขอโอกาสส่งการบ้าน ในครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะ คือคือคือก่อนก่อนจะเล่าเหตุการณ์นี้คือว่าตัวเองนี่ตั้งศีลเนาะว่า จะให้ให้สิ่งที่เลิศยอด กับผู้อื่นอะไรเงี้ยค่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยนะคะก็ให้มาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เนี่ยพอดีปีนี้ปลูกพริกเป็นครั้งแรกนะคะที่ปลูกแล้วเขางามนะคะ ใจเราก็ชื่นชมชื่นชมพริก
ขออนุขออนุญาตค่ะน้องขออนุญาตค่ะน้องแบมแนะนำตัวหรือยังคะ
แนะนำไปแล้วค่ะพี่ออน
แนะนำไปแล้วใช่ไหมคะน้องสาวได้แล้วเนาะโอเคค่ะ
แนะ
ค่ะ
เชิญต่อค่ะ
ค่ะ ก็ ค่ะมีมีพี่น้องท่านหนึ่งท่านให้พริกมาปลูกเป็นพริกไทยเนาะเราก็ปลูกก็ดูแลจนจนออกลูกดกสวยเลยนะคะ
ขอบ
เอ่อทีนี้เนี่ยเราก็ชื่นชมชื่นชมใจเรานะคะ คือเราไม่กินพริกไม่กินพริกเยอะนะคะกินแค่ครึ่งเม็ดใช่ไหมคะถ้าเราจะกินเนี่ยทีนี้เนี่ยเราก็คือธรรมดา เอ่อเราก็จะไม่ได้ปลูกพริกเพราะว่าเราไม่กินแต่ว่ามีพี่น้องท่านท่านแบ่งพันธุ์พริกมาให้เราก็ปลูกเราก็ชื่นชมเขาก็สวยสวยสวยนะคะทีนี้เนี่ยมีวันหนึ่ง ไป ไปไปไปเจอพี่น้องเอ่อกลุ่มหนึ่งนะคะท่านบอกว่าท่านอยากได้พริกจังเลยมาปลูกใจเราก็นึกถึงพริกสวยๆของเรานะ ใจมัน ใจใจตอนแรกนะเราเห็นมีสองใจนะคะใจตอนแรก มัน มันอยากจะให้ ครึ่งหนึ่งส่วนอีกใจหนึ่งมันนึกถึงเพื่อนที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันเนี่ยอยากจะให้เพื่อนอีกท่านหนึ่งเหมือนกันซึ่งท่านก็ยังกินพริกอยู่ ใจมันสู้กันนะคะ เออเราเราคิดคือเราเรามีความเห็นว่าใจมันเอียงนะคะคือใจอยากจะให้ผู้ที่ปฏิบัติศีลด้วยกัน <laughs> มากกว่าอีกท่านหนึ่งเอ๊ะมันถูกไหมเนี่ยใจคิดแบบเนี้ย มันถ้าเกิดว่าใจคิดแบบเนี้ยก็นึกถึงคำสอนครูบาอาจารย์เนาะ ที่ว่าใจที่คิดแล้วเป็นทุกข์อ่ะไม่ใช่ใจของเราไม่ใช่จิตของเราแล้วก็ก็สู้กันเอ๊ะใจมันแต่ว่าแต่ว่าเพื่อนที่กำลังที่ปฏิบัติศีลด้วยกันที่ปฏิบัติด้วยกันเนี่ยท่านก็พยายามลดละการกินพริกอยู่แล้วเราไปให้นะมันก็จะไปเสริมกิเลสท่านหรือเปล่า เราก็สู้ว่าเอ๊ะเราให้เพื่อนที่ท่าน ที่ท่านไม่กินเนี่ยไอ้ที่ท่านกินเนี่ยแต่ว่าท่านท่านปฏิบัติอีกทางหนึ่งอยู่นะคะเราก็ เราก็เราก็ยังคบหากันอยู่เนี่ย ท่านก็อยากได้ด้วยเนี่ยเราก็คิดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็คิดอยู่วันหนึ่งนะคะพอวันที่จะเอาไปให้เนี่ย เราตัดสินใจ มันมันยื้อกันอยู่นะคะทีนี้พอใจที่มันยื้อเนี่ยมันทุกข์นะคะที่ที่จะไม่ให้นะคะแต่พอพอใจที่จะให้เนี่ยมันโล่ง ก็ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเอ่อเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่นะคะที่จะตัดสินใจยกต้นพริกที่สวยๆของเราเนี่ย ให้ขึ้นรถไปให้นะคะ พอพอไปให้แล้วเราก็ดูใจของเรานะคะว่าเราจะมีความอาลัยอาวรณ์อยู่ไหม ก็ไม่มีนะคะแต่มันมีเอ่อมีความอยากมีความชื่นชมที่ที่อยากจะให้ท่านบอกว่าเออมันสวยนะ <laughs> มีความมีการอยากจะให้ท่านบอกว่าสวยนะ <laughs> ทีนี้เราก็เราเห็นนะคะ เราเห็นแล้วเราก็เราก็ดูใจให้มันมันมีมีความอยากได้อยู่เนี่ยการให้ไปมันยังมีอยากได้อยู่นะเนี่ยเห็นกิเลสตัวเองอยากได้อยากได้ความชื่นชม ว่าต้นพริกเราสวย <laughs> ค่ะก็เลยก็เลยก็เลยจะตั้งศีลตรงนี้ค่ะว่าจะให้ ให้โดยที่ไม่เอาอะไรจากใครให้ได้นะคะความชื่นชมหรือว่าให้ในสิ่งที่เลิศยอดแล้วก็จะให้ด้วยให้ด้วยความบริสุทธิ์ต่อไปนะคะค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าพี่น้องหรือว่าครูบาอาจารย์มีข้อคิดเห็นอะไรก็เชิญค่ะ
คุ้มค่ามากเลยเนาะการให้พริกต้นนี้นะคะ ได้เห็นกิเลสได้ล้างกิเลสนะคะ เป็นการเป็นการทำที่เอ่อการให้ที่คุ้มค่าแม้ว่าตอนนั้นนะคะมันก็อาจจะ มันได้เห็นเหลี่ยมมุมเนาะของกิลีลาของกิเลสที่มันจะ ทำให้ศีลของเราไม่บริสุทธิ์ในการให้ของเรา มันก็จะมีลีลาโน้นลีลานี้นะพี่อ่อนเข้าใจนะเออเพราะว่าพี่อ่อนก็มีลีลาอย่างนั้นเหมือนกันนะคะบางทีพอจะให้แล้วมันยังมีความอยากจะเอาอยู่ เราก็เห็นนะแบมก็ตาดีนะแบมก็เห็นกิเลสของตัวเองในตรงนี้นะคะ แล้วก็ สวนลำกิเลสทันตกลงนะพี่อ่อนก็ พี่อ่อนก็ลุ้นตามอยู่ว่าแบมตกลงให้ให้พริกต้นนั้นกับใครให้ให้กับผู้ปฏิบัติศีลหรือหรือว่าแบมให้กับคนที่ เอ่อ ที่ต้องการ
ให้พี่ให้พี่น้องที่ท่านต้องการค่ะที่เพิ่งมาคบคืนใหม่นะคะจะ
ค่ะโอเค
ตัดตัด ตัดใจได้ คือเคยเห็นเห็นกิเลสเหมือนที่พี่ออยว่าที่ท่านนึกถึงคำท่านอาจารย์ที่บอกว่า ทำไมเราปฏิบัติธรรมมันเหมือนกิเลสเราเยอะขึ้นไม่ใช่กิเลสเพราะเราตาดีนั่นเองอ๋อเราก็เลยรู้สึกใจชื้นขึ้นมาเออเราตาดีทำไมปฏิบัติไปทำไมกิเลสเยอะจัง
ใช่ค่ะ
ก็เลยนึกถึงอ๋อเพราะเราตาดีขึ้นนั่นเองอ๋อเข้าใจแล้วเราตาดีกิเลสมันเยอะจังเลยจะทันไหมเนี่ยชาตินี้ ค่ะ ให้ผู้ที่คบใหม่ค่ะพี่ออนตัดตัดใจได้ฉับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับน้องแบมค่ะใช่ค่ะ กิเลสเราอ่ะมันมันมีอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ก่อนแล้วมันไม่เห็นแต่ตอนนี้น่ะตาดีขึ้นมันก็เลยเหมือนว่ามันมีกิเลสเยอะนะคะเออจริงแต่ก่อนมันก็มีแบบนี้ด้วยนะลีลาของมันนะพี่ออนก็มีลีลานี้ก็คือมันอายอะค่ะพอเห็นตัวเองมีกิเลสแล้วมันอายแล้วมันไม่อยากให้ใครรู้ มันก็จะเก็บเก็บเอาไว้มันไม่ค่อยอยากจะเปิดเผย เนี่ยมันจะมีแบบนี้ด้วยนะมันรู้สึกละอายนะคะมันรู้สึกละอายแล้วทีนี้มันก็โอ้แทนที่เราจะดีใจ ว่ามีเปิดเผยให้หมู่ฟังเลยหมู่ช่วยเติมปัญญาด้วยนะหมู่ช่วยเติมปัญญาให้เราได้ล้างกิเลสด้วยโอ้อย่างนี้ยิ่งดีนะเอามาเปิดเผยถึงบอกว่าเออเวลาพี่พี่น้องมาแบ่งปันการบ้านเนี่ยแล้วก็เอากิเลสมาเปิดเผยเนี่ยมันได้ปัญญาแล้วก็ได้บำเพ็ญด้วยนะแล้วแล้วพอเรามาเปิดเผยนะคะน้องแบมมันตื้นขึ้น กิเลสมันตื้นขึ้นคือแบบว่ามันมันมันหลุดนะคะมันมันจะทำให้เราเนี่ย ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เหมือนกับวันนั้นน่ะที่พี่ออนว่าพี่ออนไม่ได้ไปข้างนอกนานแล้ววันนั้นน่ะพี่ออนก็ได้ไปแล้วพี่ออนก็หลุดพี่หลุดก็คือหลุดไปแบบว่าตามกิเลสตัวเองไม่ทันน่ะนะคะเออก็ไป แล้วก็เกิดความทุกข์นะคะก็มาคุยกับหมู่นะคะพอมาคุยกับหมู่โอ้ใช่ใช่มันเห็นชัดเจนแล้วหมู่ก็ชี้ไอ้ การที่เราในที่สุดนะเวลาเราเข้าใจปรมัตถ์ว่าเราไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วล่ะแต่ แต่เรายังมีเพ่งโทษคนอื่นอยู่ที่เขาเขายังทำอยู่อะค่ะ พี่ออนก็ไม่ตามไม่ทัน แล้วก็ไปมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดตัวเองอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะพอไปเล่าให้พี่น้องฟังเออพี่น้องก็จะ เอ่อชี้ให้เราเห็นนะคะขุมทรัพย์น่ะ เออมันมันตื้นขึ้นพี่ออนก็เลยโอ้ ดีใจจังเลยเออนี่นี่มันกิเลสของเรานี่นี่คืองานที่เราต้องทำนี่เออมันก็รู้สึกว่ามันมันหันมาทำงานของตัวเองถูกนะคะมันไม่เคยไปทำนาคนอื่นแล้วค่ะทีนี้มันก็หันมาทำนาตัวเองค่ะมันก็จะมันก็จะชัดเจนขึ้นแบบนั้นนะคะ ค่ะอนุโมทนาค่ะน้องแบบที่เอากิเลสมาส่งแล้วก็มาแบ่งปันในวันนี้นะคะสาธุค่ะเชิญเชิญน้องเอค่ะมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
อันดับแรกนี่ต้องชื่นชมเลยนะคะ ที่พี่แบมเนี่ยสามารถจับกิเลสแล้วก็ใคร่ครวญและตัดสินใจได้ในจุดที่ดีที่สุดจริงๆค่ะ และเห็นกิเลสทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนปลูกก็ชื่นชมว่าของเราปลูกดีปลูกเก่งใช่ไหมคะตอนจะให้ก็เออเห็นกิเลสอีกจนทางจนถึงวินาทีที่ตัดสินใจว่าจะให้ใครอย่างเงี้ยค่ะ และยังจับได้อีกว่าอยากได้คำชมอ่ะคือคือเองเขารู้สึกว่ามันคุ้มมากเหมือนที่พี่ออนบอกค่ะพริกต้นนี้อะค่ะ คุ้มตั้งแต่เริ่มปลูกยังให้ได้ได้แบ่งปันเลยค่ะ เอยังจำได้ครั้งหนึ่งไม่รู้พี่ออนจำได้ไหมที่พี่แบมเอาบล็อกโคลี่ไหมบล็อกโคลี่มาให้เราดูอะที่ว่าเป็นสองดอกที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากค่ะตอนนั้นตอนนั้นเอก็ รู้สึกชื่นชมด้วยเหมือนกันนะคะว่าพี่แบมเนี่ยปลูกผักผลไม้เนี่ยได้ดีแล้วก็ผลผลิตได้ดีจริงๆส่วนหนึ่งก็คือเรื่องศีลที่ดีด้วยนะพี่ออนนะคะศีลที่ดีเนี่ยจะทำให้ปลูกได้ดีแล้วก็จิตใจที่ดีคราวนี้พอเวลาแบ่งปันเนี่ยเอดูจากภาพในเฟซของพวกพี่นะคะพวกพี่ก็แบ่งปันด้วยใจที่แบบเต็มที่เลยนะคะมีการชวนกันไปที่สวนไปเก็บเก็บแล้วก็แบ่งปันแล้วก็ อะไรนะมีเอาไปให้เพื่อนบ้านนู้นนี้นั้นซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพวกพี่อะค่ะทำกุศลดีมาตลอดเลยค่ะและในกุศลนั่นแหละค่ะมันเลยทำให้พี่อะสามารถจับกิเลสได้เร็วค่ะในเอเข้าใจว่าจากที่พี่แบมเล่ามาช่วงระยะเวลาในการเห็นกิเลสแล้วล้างกิเลสอะน่าจะไม่นานนะคะน่าจะเร็วขึ้นเหมือนที่พี่ออนบอกมันจะตื้นขึ้นใช่ไหมเราจะจับได้เร็วขึ้นแล้วก็เห็นได้เร็วขึ้น ก็อนุโมทนากับพี่แบมจริงๆค่ะสาธุค่ะ